คุณผู้ชมครับเกมเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาถึงแม้ว่ารูปเกมนั้นจะค่อนข้างอึดอัดและอาจจะไม่ถูกใจกองเชียร์ SCG เมืองทองแต่ของเรานะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่านักเตะกิเลนผยองของเราทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าทุกทีมที่มาเยือนสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือรวมไปถึงศรีสะเกษ FC นั้นต่างมาเน้นรับแน่นแล้วก็หวัง1คะแนนกลับบ้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทีมกิเลนผยอง SCG เมืองทองแต่ของเราก็ต้องเจองานหนักในการหาวิธีทางเจาะเข้าไปทำประตูนะครับจนท้ายที่สุดแล้วก็สามารถได้ประตูชัยจากเคลตันซินวานะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วฤดูกาลนี้แผงหลังของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ2เซนเตอร์นาโอกับอาทิตย์ดาวสว่างนะครับซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างความรู้สึกหลังเกมการแข่งขันที่สามารถเอาชนะทีมศรีสะเกษ FC มาได้ครับ
ของเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับแบ็คดูรู้สึกว่ารถบัสของศรีสะเกษเกือบจะเอาอยู่นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นของมาหรือเปล่า ถ้าครึ่งแรก เราจบได้ลูกสองลูกครึ่งหลังสบายแน่ ผมว่าวันนี้ยังต่ำมา5ลูก แต่ก็ไม่ได้มาได้ลูกเดียวก็ถือว่าโอเคครับ ทุกคนเล่นได้ดีเต็มที่ครับ
ครับช่วงจบครึ่งแรกพูดคุยกันยังไงบ้างครับเพราะมันมีโอกาสที่จะได้ประตูเยอะมากเลยครับ
ก็ ไม่ได้คุยอะไรก็เล่นต่อไปทำต่อไป จังหวะมันต้องได้สักลูก ใช่ก็ทุกคนก็เต็มที่ครับ
ครับผม แล้วได้3คะแนนวันนี้ขึ้นไปอยู่อันดับที่3ของตารางมีคะแนนเท่ากับสุพรรณบุรีพอใจไหมครับ
ก็พอใจครับ เพราะว่าเล่นในบ้านอย่างน้อย3แต้มแล้วนัดหน้าก็ ไปเยือนสุพรรณใช่ไหมครับ ก็ หวังว่าเราจะไปเก็บ3แต้มในบ้าน เพราะว่าเขาก็เก่งเหมือนกัน เราก็ กองหลังเราก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่เสียกินชีตมา 3-4 นัดแล้วครับ
เสียดายไหมครับฟอร์มของทีมเริ่มดีขึ้นตามลำดับแต่มาเบรกให้ทีมชาติตัวแบ็กเองก็ต้องไปฝึกซ้อมกับทีมชาติด้วย
ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะครับดีกับสโมสรด้วย เพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเหมือนจะกลางสัปดาห์แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์มันจะหนักไปแล้วนี่ก็เบรกถือว่าโอเคครับพี่
ครับคาดหวังยังไงกับทีมชาติไทยครับเพราะเรียกไปติดทีมชุดใหญ่แต่ว่าเพื่อนๆหลายคนที่เล่นร่วมกันมาก็ไปอยู่U22 ปีต้องอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์
ก็ขอบคุณโอกาสที่ได้ติดชุดใหญ่แล้วก็เพราะว่ามันตรงกับซีเกมด้วยก็ยังไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่า เราไปเราก็ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผลตอบรับยังไงมาก็เราก็พอใจครับ
ครับเริ่มค้นหาตำแหน่งที่แท้จริงคือเซนเตอร์นี่แหละ
ใช่ <laughs> ครับ
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับวันนี้เป็นวันทำงาน 10,000 กว่าคน
ก็ฝาก ขอบคุณแฟนบอลชาวเมืองทองแล้วก็ศรีสะเกษด้วยที่สร้างความมันสร้างสีสันให้กับเราก็ แฟนบอลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเก็บ 3 แต้มวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับ
และนอกจากนั้นนะครับเรายังมีบทสัมภาษณ์ของดรากันทารายิสนะครับในห้องแถลงข่าวสื่อมวลชนนะฮะซึ่งหลังๆเมืองทองทีวีของเราก็จะปล่อยบทสัมภาษณ์เต็มๆให้แฟนคลับกิเลนผยองได้เห็นถึงทัศนะหลังเกมของกุนซือดรากันว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับเกม
Oh,
การแข่งขัน
how is game?
และลูกทีมของเขาเมื่อวันที่
I can say only oh.
11 มีนาคมที่ผ่านมาครับ
But this is nice, very sweet. I must say congratulations for my boys because he showed good character. He fighting for the win this game until last second. This is very nice, good signal for me and a good signal for all our fans. We said we will fight until the end, and we show you today. Really, we will fight until the end. Congratulations one more time for my players.
ครับเกี่ยวเกมครับเขาก็เหมือนที่บอกนะครับเขาก็อูฮูนะครับก็เขาบอกเลยครับแต่มันก็สวยงามครับมันก็หวานดีครับชนะแบบนี้ครับแล้วก็เขาก็ขอแสดงความยินดีกับลูกทีมของเขานะครับที่แสดง character บุคลิกของการต่อสู้ครับของการสู้จนวินาทีสุดท้ายครับ
End of the game when the result was 0-0, I'm try to push much more offensive players inside. We are put golf inside, take one defenders, and lucky. This gambling going on another side. I can say the lucky win, but was good game. I think every one of you saw our players. He's playing a good game. He created a lot of chance. Congratulations for Sisaket goalkeeper. What he saved tonight, this is unbelievable. But end of the story, we are happy.
ครับก็ก่อนจบเกมครับตอนที่เสมอ 0-0 เขาก็เสี่ยงนะครับก็เหมือนเล่นการพนันนะครับมีการใส่ตัวลูกเพิ่มไปใส่วุฒิชัยใส่ก๊อฟแล้วก็เอาตัวรับออกนะครับแล้วก็วันนี้ก็โชคดีครับที่ชนะแต่ก็เป็นเกมที่ดีนะครับวันนี้ครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้รักษาประตูของศรีสะเกษด้วยครับแต่ว่าก็กับตอนจบก็ชนะครับ
You know, ladies and gentlemen, this is very difficult for me to coming in front of you after game like this one. I must say we are playing such good football tonight. We are create a lot of chance, ball is going, we are make a lot of crossing and everything. But result was 0-0. Lucky we are score before the finish the game. And you remember when I'm coming in front of you, when we play badly, but we take 3 points, I have to say also tonight. Most important, we are take 3 points.
If you want to be champion, you have to win some games like this one.
ครับมันการยากมากครับที่จบเกมนี้ต้องมาอยู่ต่อหน้าทุกคนแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ทีมเราก็เล่นกันได้ดีครับ แต่ว่าเราหาโอกาสหาจังหวะที่จะทำประตูได้เยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็ชนะครับแล้วเขาก็เหมือนเกมอื่นครับที่เขาบอกว่าบางทีเราเล่นได้แย่ แต่ตอนจบเราก็เป็นผู้ชนะครับ ทีมที่จะเป็นแชมป์บางทีเราก็ต้องมีแบบนี้เหมือนกันครับ
Another question.
คำถามอื่นไหมครับ
เหมือนรูปแบบการเล่นจะคู่แข่งจะดักทางได้หมดเลยครับแบบยิงประตูยากมากตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไง
About our system like opponent our system like opponent team they know everything and we difficult for the score for the open account
Yes, I'm agree with you.
เขาเห็นด้วยครับ
But everybody knows how Barcelona play.
แต่ทุกคนก็รู้เหมือนกันครับบาร์เซโลนาเขาเล่นยังไง
Everybody know how Real Madrid play. And <laughs> we cannot save anything. This is our style. And we know every team who will come in here, he will put bus in penalty box. We have to work more harder to try to make some surprise for some teams. But also, I can say you are right, but this is football.
ครับเขาบอกว่าแน่นอนทุกคนก็รู้บาร์เซโลนาเล่นยังไง ทุกคนก็รู้เรอัลมาดริดเล่นยังไง ก็เราไม่สามารถที่จะปกปิดอะไรได้มากครับ แต่ว่าแน่นอนครับฟุตบอลทุกทีมที่มาเล่นกับบ้านที่มาเล่นในบ้านเมืองทองครับก็จะเอารถบัสมาวางขวางอยู่หน้าประตู แต่ว่าฟุตบอลก็อย่างนี้แหละครับ แต่เราต้องทำงานหนักขึ้น เราก็ต้องสร้างความแปลกประหลาดใจให้คู่ต่อสู้บ้าง
But I will take your advice. I will try to
เขา
make some surprise in the future.
จะเอาคำถามเมื่อกี้มาเก็บไปคิดครับ เขาจะสร้างความแปลกประหลาดใจครับเขาขอบคุณครับ
Thank you.